วัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop อยู่กับรถ โตโยต้า วีออส นะครับ อาการสตาร์ทเครื่องสายพานดังนะครับ เราได้เปลี่ยนสายพานใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ รถลูกค้าไปใส่ไดชาร์จลูกใหญ่มานะครับ ไปแปลงไดชาร์จมา คันนี้ติดเครื่องเสียงนะครับ เวลาสตาร์ทจะมีเสียง ดังแอดแอดแอดช่วงสตาร์ทเฉยๆนะครับ ช่วงสตาร์ทเฉยๆ แต่เวลาขับก็จะมีบางจังหวะนะครับ ก็ตอนแรกก็ไม่รู้จะแก้ยังไงนะครับ แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนสายพานใหม่ก็เรียบร้อยนะครับ ไม่ดังแล้ว หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ งานซ่อมอติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ สี่ หนึ่ง สาม เก้า หก ร้านอยู่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เรายังมีบริการทำสีด้วยนะครับ อู่สีออโต้การาดนะครับ ติดต่อสอบถามกันได้ Sandto Shop ขอบคุณครับ